ปัญหากันง่ายๆอย่างนี้เลยเนาะ
ที่ไหนก็เคยว่าผู้หญิงเอาดอกไม้ให้ผู้ชายก่อน
เออก็ที่นี่แหละ
เขินเลยอะ
ฉันไม่ได้คิดอะไรให้ดอกไม้สีขาวเห็นไหมนะ สีแดงก็ว่าไปอย่าง คิดไปเองตลอดจ๋าโอ้ ขอบินลงไปข้างล่างก่อนนะคะไม่เป็นไรไม่ต้องลงค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร หนูลงได้หนูลงได้หนูลงได้ ขอบคุณสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้างหลังถือป้ายแค่ของเลียนแบบเราเห็นหลายทีแล้วนะ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฉันเริ่มจะมองใคร อยากได้แค่พวงมาลัย อีกพวงสักนิดจะเป็นไร มีความสุขป่ะ
อืม เอา
พูดไปดิ
ก็ตามสบายเถอะแม่เอ้ย
อยากได้ก็พูดไปเนาะ
จ๋า อ๋อ
ทำงานบ้างดิ ก็พูดอยู่คนเดียวตั้งนานแล้วน่ะนี่มันจะจบคอนอยู่แล้วจะไม่พูดอะไรหน่อยเลย
อ๋อ
กินแรง พูดเองก็ได้ อุ้ยเดี๋ยวตั้งค่า อุ้ยขอบคุณค่ะน้องเทวาน่ารักที่สุดเลย
ขอบคุณครับ น้องเสื้อสวยมาก เมื่อวานชนะด้วยมีทีมอะไรก็ไม่รู้แพ้ว่ะ
โชคดีนะที่ไม่ได้เชียร์บอลไม่งั้นต้องฆ่ากันตายแน่ๆเลย
เมื่อวานลิเวอร์พูลชนะยินดีด้วยนะครับ3 แต้มนัดแรกเนาะ
ตกไปไหม เริ่มเหนื่อยแล้วสิท่า ฉันก็เหนื่อยฉันพูดมาเยอะกว่าเธอมาก นั่นไงนั่นไงนั่นไงคะคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นคู่กันครั้งที่สองยันครั้งที่สามก็ยังไม่มีความพัฒนาทางด้านการพูดเลย ให้พี่สอนพูดไหมจ๊ะน้อง เพราะตอนนี้อ่อนหัดมากนะคะ ชนะค่ะ
ผมไม่เคยยอมแพ้ใครง่ายๆนะที่ผมยอมคือผมยอมให้ เอาจริงๆ
ซูมจอยกระบอก กระจอกมาก
เขาบอกว่าหล่อมากฟังไงไว้ก็
เฮ้ยพี่เอาเบาๆดีๆดีกว่าจริงๆเรามีบ้านคู่ด้วยกันเท่านั้น
ดีๆมีด้วยเหรอ
แบบเป็นแค่บ้านหลัง
ผมขอเรียกว่า
เป็นห้องแถวดีกว่า
มันเป็นกระท่อมคู่
หรือว่าใครตัวพ่อของบ้านใคร
อยู่ไหน
ตัวพ่อของบ้าน
ตัวอะไรนะ
ตัวพ่อ
ตัวพ่อ
ของบ้าน
ตัวพ่อ ผมโดนหลอกด่าเลยวะ
เปล่า
ใครครับตัวพ่อของบ้าน
น้องเทวา
ถ้าพูดถึงน้องเทวานะครับผมเห็นน้องคนนี้ตั้งแต่ minicon ครั้ง
นานไป
ครั้งไหนวะ ครั้งแรก
ครั้งแรกพี่คาราฟันเลยนะไม่เอาหรอกแต่ว่าใหม่ตอนนี้ยังเป็นแบบว่าเฟชชี่อยู่
ใช่ ตอนนี้แก่แล้ว
ตอนนี้ก็จะตกกระป๋องไปแล้วก็ได้ เขาคงเป็นเชียร์คนอื่นหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ เราต้องอยู่สู้ความจริงให้ไหว
หมดละ พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรใครเชียร์คนอื่นก็ไม่เป็นไรเรา
ไม่อะไรไม่ว่า
ก็รักคนที่เชียร์เราไง
นี่มันแย่งคะแนนกันเห็น แหมให้เราปูมาแล้วก็มาตลบหลังเงี้ย สบายเนาะ พูดก็ไม่ค่อยพูดนี่ก็กรี๊ดพูดนี่ก็กรี๊ดนี่โอ้ท่าใหญ่เริ่ม เนี่ยนะเกิดเป็นชะนีเนี่ยนะ ขอบคุณค่ะ ป้ายเขียวด้วยอ่ะว้า
เดี๋ยวหลังเวทีเจอกัน
จะทำอะไรเขาอ่ะ
เราหมายถึงแฟนคลับเราไม่ได้หมายถึงเธอ
เอาเหรอ เฮ้ยทำไมคนนี้วะ ร้องเพลงดีกว่าอุ้ย
เดี๋ยว ตะกี้มีใครถ่ายเก็บไว้ไหมครับ ส่งให้ผมดูด้วยนะ
เขาห้ามลง YouTube
ก็เดี๋ยวหลังไมค์ใต้ดินอะไรก็ตามที่พวกคุณเรียกกัน เฮ้ย
ส่งลมกันอย่างนี้ ฮะ เอา เล่นอะไรกัน
เพลงที่จะร้องเป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้
ขอไหว้พระก่อน
ผมอยากจะบอกว่าเดี๋ยวผมเป็นคนเลือกเอง
พูดไปเลยเดี๋ยวขอไหว้พระก่อนแป๊บนึง
ไปวัดพระ ผมเป็นคนเลือกเพลงเอง
ขอให้วันนี้รอดกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยเถอะ
แต่เพียงผู้เดียว น้องไม่ต้องกังวลขนาดนั้นก็ได้มั้ง
หัวใจเต้นเบาลงที่ โอเคไม่แก้วคุ้มครองลูกด้วย พร้อมแล้ว ว้าสู้เว้ย
บอกแล้วเราเลือกเองไม่มีอะไรอยู่แล้ว ฟังกันเลย